สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับผมช่างไก่แล้วครับ แล้วก็เครื่องที่เรารับชมกันอยู่ตอนนี้นะครับ เป็น MacBook Pro Retina รุ่นแรก ใช้คำว่ารุ่นแรกเลยนะครับ นี่ ปี 2012 เป็นโมเดล A1425 ครับผมอาการที่มาก็คือ วันนี้เรามาเปลี่ยนขอบยางกันนี่ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งใน เศษชิ้นส่วน ที่ ผมแกะมานะ ก็คือขอบยาง ขาดครับ ขอบยางหน้าจอตัวนี้ ขอบยางเสีย เราสามารถเปลี่ยนให้ได้ไหม เปลี่ยนให้ได้ครับผมนะท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่า ท่านใดสนใจนะครับผมรุ่นนี้ รุ่นอื่นๆ ก็สามารถสอบถามเข้ามาก่อนได้ครับ ทั้ง แฟนเพจ Facebook นะครับผมช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับผมพิมพ์ได้เลย Smile IT Service ใน Google ได้ครับ ก็จะพบกับเจอกับเราแน่นอนนะครับผม วันนี้ช่างไก่ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ